สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะทุกคนก็คือนี่เลยค่ะ เป็นเซตลิปออกใหม่จากแบรนด์โจวีน่านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อว่า JOVINA Love Recipe Liquid Lipstick นะคะทุกคน อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น box set 7 แท่งนะคะทุกคนนี่จะเป็นเซตแบบนี้นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ทุกคนก็จะเจอตัวลิปนะคะ เรียงกันแบบนี้เลย 7 แท่ง 7 เบอร์นะคะแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นตัวกล่องแพ็กเกจของเขานะคะ ทุกคนก็คือน่ารักมากสีน่าจะตามสีลิปด้านในนะคะ ตัวแท่งของเขานะคะ ทุกคนก็จะมีเขียนชื่อแบรนด์มีบอกเบอร์ชื่อเบอร์เรานะคะ แล้วก็ตัวแท่งมาในไซส์ที่กระทัดรัดพกพาง่ายเลยนะคะ ทุกคนแล้วตัวหัวแปรงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นหัวแบนๆนะคะ แล้วก็เราเพิ่งสังเกตนะคะ ทุกคนว่าที่ตัวแพ็กเกจของเขาอ่ะมันจะมีรูปขนมอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นรูปคุกกี้ แล้วก็อันนี้เขาจะเป็นแบบว่าเป็นเค้กเป็นชิ้นนะคะ ถ้าตามคอนเซปต์ของเขาทุกคนตามชื่อรุ่นของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะ คือน่ารักมากสำหรับคำเคลมนะคะ ทุกคนเขาเคลมว่าเป็นลิป soft matte เนื้อนุ่มนะคะ จะให้ความสบายปากที่แบบสุดๆเลย แล้วก็pigment สีแน่นนะคะ สามารถปิดสีปากเดิมได้มิดเลย ซึ่งเราจะเป็นคนที่มีปากคล้ำนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยจะสามารถแบบปิดได้มิดอย่างที่เคลมไว้จริงไหมนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น 3 in 1 ด้วยสามารถทาได้ทั้งตาแก้มปากเลยนะคะ แล้วก็เขายังเคลมอีกว่าติดทนไม่ติดแมสนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสวอตกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 01 นะคะ ทุกคน อันนี้คือปาดลงไปแค่ปาดเดียวนะคะ ไม่ได้ทับเลย จะเห็นว่า pigment สีของเขาคือชัดมากแน่นมากนะคะ ทุกคน นี่เลย แล้วคือเนื้อดูแบบละมุนมากๆเลยนะคะ คิดว่าน่าจะปิดสีปากคล้ำได้แน่นอนนะคะ ทุกคน สีเบอร์ 01 ก็จะเป็นประมาณนี้ เนื้อของเขาสามารถปิดสีปากคล้ำได้จริงๆนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนแรกอะด้านบนปากของเราเนี่ยจะมีปากคล้ำนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเขาปิดไปได้มิดเลย และที่สำคัญอะ pigment สีคือชัดมาก เหมาะกับใครที่ชอบโทนชมพูที่แบบ นูดๆอมชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 02 นะคะทุกคน อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นสีนูดแบบนูดพีชๆนะคะ ทุกคนจะมีความที่แบบมีความอมส้ม มีความอมชมพูเล็กๆนะคะ เบอร์ 02 ค่ะ พอทามาที่ปากนะคะ ทุกคนรู้สึกว่ามันจะมีความแบบเป็นชมพูเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ นี่เฮ้ยจะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยสีนี้น่ารักนะ <laughs> รู้สึกว่ามันจะเหมือนแบบชมพูนมๆอ่ะทุกคนเห็นไหมคะ เหมือนมีความนูดๆมีความชมพูติดส้มเล็กๆนะคะ รู้สึกว่าตอนสวอตบนมือจะมีความที่ส้มมากกว่า แต่ว่าพอมาทาลงบนปากจะมีความแบบชมพูขึ้นมาที่มากกว่า อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 03 นะคะทุกคน สีนี้คือน่ารักมาก คือจะเป็นชมพูที่มีความอมแดงนะคะ นี่มันจะเป็นชมพูแบบออกสีโอรสโอรสนะคะ เบอร์ 03 นะคะ สีก็คือจะเป็นแบบมีความติดส้มเล็กๆ มีความแบบอมแดงนะคะ นี่เลย สีคือแบบปิดสีปากคล้ำได้มิดจริงๆทุกคน แล้วก็จะบอกว่าลิปเขาลบยากมากๆนะคะทุกคน อันนี้คือเบอร์ 03 แล้วใช่ไหม ตอนนี้คือลบปากเบิ่นแล้วนะ คือติดทนมาก อันนี้จะเป็นเบอร์ 04 นะคะทุกคน เขาจะเป็นสีส้มที่เหมือนมีความอมแดง จะมีเป็นสีที่แบบเข้มๆขึ้นมาหน่อยนะคะ สีแบบแซ่บๆเลยอ่ะ อันนี้คือชื่อน่ารักมากทุกคน ชื่อว่าแครอทเค้กนะคะ แบบเฮ้ยสีนี้น่ารักค่ะ ผิวมากทุกคนเห็นปะ คือพอทาแล้วหน้าดูแบบดูผ่องดูสว่างขึ้นมานะคะ เบอร์นี้เลยสีคือแบบตรงตามที่สวอตบนมือเลยนะคะทุกคน เฮ้ยสีนี้ดีใส่แซ่บคือได้นะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะหาลิปที่แบบขับผิวทาแล้วแบบหน้าผ่องๆนะคะ เบอร์นี้คือได้เลย อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 05 นะคะ อันนี้เขาจะเป็นชมพูตุ่นๆ คือเหมือนจะมีความอมม่วงเล็กๆ คือเหมือนเป็นม่วงอมชมพูอะทุกคน ไม่ได้เป็นม่วงจ๋าๆนะ นี่จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้ติดดำนะคะทุกคน เรารู้สึกว่าสีเนี้ยมีความแบบดูผู้ดีมากๆเลย เนื้อของเขาทุกคนคือสามารถใช้นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือสามารถเกลี่ยได้ทั้งปากเลย เราจะใช้นิ้วเกลี่ยก็ได้หรือว่าจะเม้มแบบเราก็ได้นะคะ เฮ้ยสีนี้สวยนะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 05 นะคะทุกคน สีนี้คือดีมาก ชอบสีนี้มากๆ ถ้าใครที่ชอบแต่งหน้าโทนชมพูนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำเป็นชมพูตุ่นที่แบบเฮ้ยดีมาก แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้ลุคที่แบบว่าดูเรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยได้นะคะ หรือว่าดูสุภาพ ดูแบบเป็นทางการหน่อย หรือว่าจะดูแบบดูผู้ดีไฮโซนะคะทุกคน เบอร์นี้คือได้เลย เฮ้ยสวยมาก แล้วก็สีที่สวอตนั้นรู้สึกว่าเหมือนมันจะมีความม่วงๆนิดนึงนะคะ แต่พอมาทาที่ปากไม่ได้ติดม่วงนะคะ ไม่ได้ติดดำนะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 06 นะคะ ทุกคนจะเป็นสีส้มตุ่นๆนะคะ เหมือนจะมีความแบบส้มอมแดง มีความแบบน้ำตาลนิดๆเบาๆนะคะ นี่ ใครที่เป็นแบบว่าชอบโทนส้มอันเนี้ยน่าจะชอบเลยนะ อันนี้นะคะ ถ้าจะเติมก็เติมไปด้านในเลย จะเป็นสีประมาณนี้ทุกคน เป็นโทนส้มตุ่นๆนะคะ อันนี้เป็นโทนส้มที่ดีเลยนะคะ ทุกคนนี่ สีนี้ คือจะมีความขับผิวด้วย ทำให้หน้าของเราดูผ่องดูสว่างขึ้นนะคะ เห็นไหม แล้วก็คือเขาเป็นแบบเอ้ยโทนสีนี้ดี สีนี้สวยนะคะ ปกติเราจะไม่ค่อยได้แต่งหน้าโทนส้มสักเท่าไหร่นะ แต่รู้สึกว่าสีนี้ดีเลยนะคะ สีนี้ทำออกมาได้ดีมาก เพราะว่ามันขับผิวทำให้หน้าของเราแบบดูสว่างดูผ่องขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคน เบอร์สุดท้ายนะคะ ทุกคน เบอร์ 07 นะคะ นี่เบอร์นี้สวยมาก อันนี้เนี่ยจะเป็นสีส้มอิฐนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีความออกแดงแดงหน่อยนะ อันนี้คือสวย เฮ้ยสีนี้แซ่บมาก นี่นะคะ ทุกคนเบอร์ 07 นะคะ ก็คือจะเป็นสีส้มอิฐแบบนี้เลยนะคะ สีสวยมาก แล้วก็เหมือนจะมีความติดแดงเล็กๆนะคะ แล้วก็คือมันจะเป็นโทนสีที่ขับผิวมาก แล้วก็ทำให้หน้าของเราดูสว่างขึ้นนะคะ สีนี้คือสายแซบได้เลยนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าชอบแต่งหน้าโทนส้ม ชอบลิปโทนส้มอิฐอะไรแบบเนี้ยก็คือแนะนำเลย เบอร์นี้คือดีมาก สวอตครบแล้วทั้ง7สีนะคะทุกคนนี่ก็คือจะเป็นสีที่สวอตเลยก็เป็นโทนสีที่เห็นปะมันมีความละมุนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคลมมาคือจริงเลยนะคือ pigment สีแน่นอันนี้แน่นจริงทุกคนแล้วก็สีคือชาร์จสามารถปกปิดสีปากคล้ำของเราได้มิดอันนี้ก็คือตรงอย่างที่เคลมจริงๆแล้วก็เป็นเนื้อ soft matte นะคะเรารู้สึกว่าเขาก็มีความ matte matte นะแล้วก็เวลาเมมนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีความนึบๆนิดนึงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะที่เราทาน้องเขาแบบด้านในนิดนึงนะคะเราก็ใช้การเมมเอาเพราะว่าเนื้อของเขาอะคือไม่ต้องทาเยอะเลยทุกคนสามารถทาได้ทั้งปากเมมได้ทั้งปากหรือว่าเราจะใช้นิ้ว blend ใช้แปรง blend อะไรแบบเนี้ยก็คือง่ายมากๆนะคะคือเป็นตัวเนื้อที่แบบเกลี่ยง่ายทาง่ายเลยนะคะทาไปแล้วทุกคนมันรู้สึกว่าปากของเราดูฟูมันมีความแบบดูละมุนดูอวบอิ่มขึ้นนะคะทุกเบอร์จะมีความแตกต่างกันที่ชัดเจนเลยนะคะสามารถมองออกได้ง่ายๆเลยว่าเบอร์ไหนเป็นแบบสีอะไรนะคะถ้าใครชอบโทนชมพูนะคะทุกคนแนะนำแบบเบอร์02เลยนะแล้วก็เบอร์นี้ก็สวย <laughs> สวยแบบหลายเบอร์อันนี้จะเป็นเบอร์5นะคะเบอร์5ก็สวยเหมือนกันเหมือนว่าโทนสีของเขาว่ามันจะไปทางชมพูกับโทนส้มนะคะโทนส้มก็คือจะเป็นโทนส้มที่แบบไม่ได้เป็นส้มจ๋าๆนะคะทุกคนเห็นปะมันก็จะเป็นประมาณนี้เป็นส้มอมชมพูเป็นส้มอิดๆนะคะโอเคก็เดี๋ยวจะมาทดสอบที่ปากเรานะคะเดี๋ยวจะเม้มใส่กระดาษทิชชู่นะคะว่าน้องเขาจะติดหลุดออกมาไหมน่าจะติดทนมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเม้มเลย อ่ะ อันนี้เม้มมาเขาก็จะมีหลุดมานิดนึงนะคะทุกคน ไม่มีหลุดออกมาแล้วนะคะทุกคนอาจจะมีนิดๆหน่อยๆจางๆ แต่ว่าที่ปากก็คือชัดเจนมากแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าใครที่กำลังมองหาลิปที่จะมาปิดสีปากคล้ำนะคะทุกคนใครที่เป็นสาวปากคล้ำเหมือนกันอันนี้คือตอบโจทย์มากใครอยากได้ลิปที่แบบว่าสีแน่นๆ pigment แน่นๆไปเลยนะคะอันนี้ก็คือตอบโจทย์เหมือนกันทุกคนเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบเหมือนมีร่องปากค่อนข้างชัดนะคะอันนี้ก็จะเห็นเลยแต่ว่าถ้าใครที่เป็นสาวปากแห้งสาวปากลอกเหมือนกันเนี่ยก็คือแนะนำให้ทาบำรุงก่อนนะเวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ยก็คือทาลิปบำรุงไปก่อนแล้วค่อยเช็ดออกแล้วค่อยลงน้องเขานะคะก็คือจะได้ช่วยทำให้ปากของเราเนี่ยมันดูอวบอิ่มขึ้นนะคะก็อันนี้เนี่ยเราซื้อมาเป็น box set ของเขานะคะทุกคนที่ราคา 1,750 บาทนะคะจากปกติ 2,450 บาทนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาแยกขายเป็นแท่งแล้วนะคะเป็นแท่งก็คือจะอยู่ที่ราคา290 บาทนะคะจากปกติ350 บาทนะคะใครที่ชอบสีไหนก็คือไปเลือกดูกันได้เลยนะคะนี่หรือใครที่แบบว่าชอบ7สีนะคะก็คือจัด box set มาเลยทุกคนคือลดหนักๆจุกๆไปเลยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะะ